มาแล้วครับท่านผู้ชม แขยงครับผม ไซส์สวยๆครับ ไซส์เดือน มาอีกแต้มแล้วครับผม กินไวมากเลยครับผม ตามเหยื่อแทบไม่ทันครับ คันเดียว จะมาอีกแล้วครับ 10 เมตร อีกแล้ว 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 ปลาอะไร แล้วมีปลาสร้อยครับไซส์ใหญ่เลยครับผม สุดยอดเลยครับ หมานแล้วครับวันนี้ กลัวฝนมาเล่นงานก่อนนะครับ กินอีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> คันเดียว ตกคันเดียวเลยครับเต็มไม่ไหวครับผม ครับ สวยครับผม ได้ลง2คันแล้วครับผม โยนปุ๊บกินปั๊บเลยครับผม ขยงครับขยงดุมากครับ โดนเชียวครับ ปลาสร้อยครับไซส์สวยครับผม แต้มงามๆครับ กราบสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้มาพบกับผมน้าต๋อย Fishing Team เหมือนเดิมครับ หมายที่เรามาตกวันนี้ก็คือ หมายคลองท่าสารเหมือนเช่นเคยครับผม แต่เป็นจุดใหม่ครับขยับขึ้นมา ใกล้ๆกับถนนใหญ่ครับผม วันนี้ใช้เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม ลมก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับขออภัยเรื่องเสียงลมด้วยนะครับผม มาตามชมตามลุ้นกันครับว่า วันนี้จะมีแต้มมากน้อยเพียงใดครับผม ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ เต็มแล้วครับ ขยงไซส์สวยนะครับตัวนี้ มันมานครับ เจ๋งเลยครับผม สวยครับ ได้มาอีกแต้มแล้วครับผม จุดนี้กินดีมากเลยครับผม ฝนมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ฝนเริ่มปรอยๆมาแล้วครับผม ไม่รู้จะตกแรงหรือเปล่าครับ มีตีตะกร้อหน้าดินไว้หนึ่งคันครับ มีมาสะกิดแล้วครับผม หน้าดินแต้มแรกครับ เดี๋ยวหน้าดินมาอีกแต้มแล้วครับผม ปลากระมังไซส์งามเลยครับผม ยอดครับ ปลาอะไรครับท่านผู้ชม หน้าดินลงไปแป๊บเดียวมาอีกแล้วครับผม ตะโกกครับ ตะโกกไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม โอเคครับ มาอีกแต้มนะครับผม ตะเพียนครับ หน้าดินตะเพียนไซส์สวยเลยครับแต้มนี้ มันหมานครับ แต้มนี้เป็นผลงานเหยื่อไส้เดือนครับผมปลาแขยงครับ ตัวสวยๆเลยครับผม มาดินมาอีกแต้มนะครับผม ลมแรงมากครับ คลิปนี้ก็ ขอจะจบคลิปแต่ ปลาตัวนี้เลยครับตัวสุดท้ายแล้วครับผม เก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวมาชมผลงานปลารวมของเราวันนี้นะครับผม มีลมแรงอุปสรรคเยอะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดแล้วมาชมปลารวมของ ผมวันนี้นะครับผมว่าจะมีแต้มมากน้อยเพียงใดครับผม โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เก็บของเก็บอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สภาพหมายที่เราตกครับผม ร่มไม้เล็กๆครับ แต่ไม่มีแดดครับวันนี้ นะครับ เหมือนฝนจะตกครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน สภาพไม้ครับ ครับมาดูปลารวมของเราวันนี้นะครับผม มากน้อยเพียงใดครับผม ที่ใส่นี่ให้ดูครับ ครับ ได้เยอะพอสมควรครับผม ครับผลงาน สายเดี่ยวครับวันนี้ ว่าได้เยอะพอสมควรครับผม ตกประมาณ 2 ชั่วโมงได้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ช่องตกปลาของผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ